ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมเลย เป็นแหล่งที่ศาลศักดิ์สิทธิ์ศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ มักบอก อ่าวันนี้จะขอพรกับองค์พญาศรีสัตว์ขออะไรคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของลูกๆอยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ พิธีบวงสรวงที่จะมีชาวจังหวัดนครพนมที่จะหมุนเวียนกันนะคะทำพิธีก็คือการมารำบวงสรวง และก็มีความเชื่อกันว่าการรำบวงสรวงนะคะเพื่อถวายองค์พญาศรีนคราชเนี่ยจะเป็นสิริมงคล และที่สำคัญที่สุดนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือสร้างเศรษฐกิจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ไม่ว่าจะเป็นด้านการโรงแรมนะคะหรือการท่องเที่ยวนะคะตรงนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ จากหน้ามือเป็นหลังมือหลัง ห้าหก ปีที่ผ่านมาค่ะ
มาเรามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง